โอเคนะครับ ก็อยู่ผมฮัตเตอร์สตรีทนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างโน้ตบุ๊กนะฮะ มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ตกแต่งได้นะครับ อ่า อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม อ่า ไม้แปรรูป บันได สแลก รูปภาพ แจกัน ดอกไม้อะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้ครับ ปุ่มเหยียบ ปุ่มเหยียบ ที่เหยียบ แล้วก็รางรถไฟ แล้วก็รถไฟ รถไฟนะฮะ ไม่ใช่เตียง อ่า โอเค เริ่มขั้นแรกกันเลยนะฮะ ขั้นแรกเราก็วางไปแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็วางบันไดกับหัวแบบนี้ เป็นโต๊ะนะครับ อ่า เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็วางมาแบบนี้ โอเค แบบนี้นะ ปุ๊บ เราก็ขุดตรงนี้หนึ่งบล็อกนะครับ อ่า ขุดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็วางแบบนี้นะครับ เหมือนบันได วางรางรถไฟ วางแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดันไปเลยนะครับ แล้วก็พัง พังทิ้งไปเลย นี่ อ้าว เฮ้ย ไม่มา สงสัยผมดันเบาไป ดันไปพอประมาณนั้น นี่ได้แล้ว จอโน้ตบุ๊ก เป็นจอโน้ตบุ๊กนะครับ ภาพเป็นหนึ่งภาพ วางดอกไม้ให้เรียบร้อย โอเค ได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำเก้าอี้เลยครับผม เก้าอี้เล่นคอม นั่น สวยใช่ไหม เมื่อได้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ นี่นะครับผม นี่ อย่างสวย เป็นเมาส์ เป็นเมาส์ อ่า โน้ตบุ๊กมีเมาส์ด้วย เอาหรือไม่เอาก็ได้นะ โน้ตบุ๊ก เอ้ย ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก เมาส์ โอเค ก็ทำแบบนี้นะครับผม สร้างไว้ในมุมไหนของบ้านก็ได้ หรือถ้าเกิดจะทำคลิปสอนก็ทำแบบนี้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ โอ้ย เออ นี่นะ ตรงนี้วางแบบนี้ สามบล็อกนะครับ ยาวห้าบล็อก ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ สูงสามบล็อก ยาวห้าบล็อกเหมือนกันนะฮะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย